อ่าโอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Pokeland Legends ครับหรือ Poke Saga เซิร์ฟนอกกันนะครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Playlist นะฮะสามารถรับชมได้ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางในการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับผมอ่ะโอเคก็ อ่าเป้าหมายในปีนี้ของเราเนาะก็คือมุ่งสู่ สี่หมื่น Subscribe นั่นเองก็ฝากทุกคนนะครับช่วย กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายให้ได้นะครับผมอ่ะในส่วนของ กิจกรรมของเซิร์ฟนอกเนี่ยผมบอกเลยว่าสัปดาห์นี้แม่งว้าวมากนะฮะก็เดี๋ยวผมพาไปดูทีละส่วนแล้วกันนะครับผม อ่าในส่วนของร่างแฟลตเนี่ยนะครับจะเหมือนกับเซิร์ฟไทยนะครับ จะมีพวกเนี่ยแหละโปเกมอนทั่วๆไปซึ่งเซิร์ฟไทยผมรีวิวไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะฮะตรงนี้จะไม่พูดถึงละกันเราจะมาพูดถึงกิจที่มันไม่เหมือนเซิร์ฟไทยดีกว่าใครที่เล่นเซิร์ฟนอกอยู่เนี่ยมาดูกันได้เลยนะฮะ อ่ากิจประมูลนี่ผมบอกกันเลยว่ากิจประมูลนี่ประดับสีทองนี่เข้าเยอะมากนะครับของในประมูลเนี่ยจะไม่เหมือนของเรานะครับผมจะต่างกันนะฮะตรงนี้ ตามนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ นี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับอ่ากิจกรรมของสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเรื่อง drop ดอกกุหลาบนะฮะอ่า drop ดอกดอกกุหลาบเนี่ยสามารถ drop ได้แล้วก็ อ่าเติมก็ได้ เช่นนะครับ เราเติมเพชรหกสิบเพชรเนี่ย จนถึง หนึ่งสองเก้าหกศูนย์ เนี่ย แน่นอนมันจะได้ในส่วนของหนังสือธาตุไฟอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟอธิบายก่อนแล้วกันว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยนะครับ จะเป็น Fire Type Master Book เป็นหนังสือธาตุไฟนะครับ ไม่ใช่หนังสือกราดอนนะ คนละอย่างกันนะครับ ตรงนี้ ก็เติมหนังสือ แล้วก็เติมดอกกุหลาบสีฟ้านะ ดอกกุหลาบพวกนี้มันแลกของได้ ผมจะพาไปดู อ่ะ กาชาแล้วกันนะครับ ในการสุ่มกาชาเนี่ย กาชา ยี่สิบ ครั้งนะ ผมจะบอกว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยการันตีได้เศษจะอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะฮะ การันตี ยี่สิบ ครั้งเนี่ยจะเป็นทาปูโคเคโคนะฮะ เป็น buff ธาตุสายฟ้า แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเพชร เจ็ดร้อยสี่สิบ นะ ก็คือคืนรอบละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ ถือว่าเยอะมากนะ ถ้าสมมุติเราสุ่ม นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ ครั้งจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เพชร เราจะได้เพชรกลับคืนเนี่ยเกือบ สองหมื่น เลย ผมมองว่าเยอะมากนะ ตรงนี้ อ่ะ ต่อมาครับก็เป็นกิจใช้เพชรนะครับ อ่า แปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย จะได้เป็นตัวอัปเกรดประดับกับของอัพ skill นะ สองพัน เพชรจะเป็นพลังกายบัตรจับระดับสูง ดี เอ็น เอ แล้วก็กล่อง skill นะฮะ ส่วน สี่พัน เพชรขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพวก อ่า อุปกรณ์ตัวบัมแซดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมเบื้องต้นนะครับ ต่อมาครับให้เรามาดูกันที่ในส่วนของวงล้อนะครับ วงล้อเพชรนะฮะมีทุกวันนะฮะ reset ทุกวัน เซิร์ฟนอกนะครับจะมีแต่วงล้อเพชรอย่างเดียวนะฮะก็สามารถมาหมุนได้ทุกวันนะฮะคุณอยากจะได้เพชรมากคืออย่างที่ผมบอกมาก็คือเกมเนี้ยกาชาเนี่ยมันใช้รอบเยอะ ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยจะสิบรอบอันนี้เป็นยี่สิบรอบ เพราะนั้นเนี่ยเพชรค่อนข้างสำคัญนะฮะ ตัวนี้ก็หมุนเพชรได้นะครับตรงนี้อ่ะเรามาดู Happy Exchange กันดีกว่า Happy Exchange เนี่ยจะเป็นในส่วนของกิจกรรมแลกพวกเศษชิปอ่าพวกสติกเกอร์มาสสติกเกอร์ Dynamax สติกเกอร์ Resonance นะครับ ก็รอบนี้จะเป็นทาปูโคเคโคนะครับ ก็จะมีทั้งร่าง Resonance กับร่าง Mask นะฮะ ร่าง Mask ก็ใช้เศษชิปสีทองแลกได้อ่าตัวเกมเซิร์ฟนอกเนี่ยนะครับ อุปกรณ์สำคัญนะครับ ไอเทมสำคัญจะมีอยู่ สอง ชิ้นก็คือเศษชิปสีทองกับหนังสือธาตุไฟ ซึ่งจะใช้แลกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เทพได้เลยนะครับ ใช้เยอะมากๆนะฮะผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนอกนะครับเศษชิปสีทองโคตรสำคัญนะครับนี่ครับสาสามารถเอามาแลกเป็นตัวสติกเกอร์ Dynamax สติกเกอร์ Resonance Dynamax หรือ Master ก็ได้เนี่ยแลกได้หมดเลยเห็นไหมแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี เก้าร้อย ชิ้นนะฮะนี่ครับตัวอ่า ซี ดี ทำลาย skill ซี ดี ล็อกก็แลกได้เห็นไหมครับสี่ร้อยเศษแลกได้สิบชิ้นอ่ะอืมเยอะเหมือนกัน แล้วก็นี่เลยอ่าหิน Mega Stone นะครับก็แลกได้ จะใช้เศษชิปสีทองหรือจะเป็นหนังสือก็ได้ ถ้าเป็นเศษทองจะใช้หนึ่งร้อยหกสิบหนังสือจะใช้สามสิบห้าชิ้น ก็แลกได้ห้าสิบแล้วก็เหรียญแฟลตก็แลกได้นะครับห้าสิบและนี่เลยของดีเลยผมบอกเลยว่าโคตรดีคุ้มมากๆนะฮะเศษชิปสีทองหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยสามารถแลกใบแม็กได้เก้าร้อยชิ้น โคตรเยอะนะครับ แล้วแม่งแลกได้ถึงห้าสิบครั้งอ่ะ เห็น limit ข้างล่างป่ะมันจะมี limit ในการแลกอยู่ ซึ่งผมบอกเลยว่าเศษชิปสีทองในเกมนี้แม่งโคตรสำคัญนะครับ แล้วเศษชิปสีทองเกมนี้มันหาได้ง่ายด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราไปลงด่านหรือกวาดร้านเนี่ย ต่อหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะได้เศษหนึ่งอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยสบายๆนะครับอ่ะต่อมาครับหินลีสายฟ้าก็แลกได้นะครับ ผลไม้ น้ำยาทองคำก็แลกได้ น้ำยาบัวแดงก็แลกได้เห็นไหมครับอ่ะนอกจากนี้ครับยังมีโปเกมอนพิเศษด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าพิคาชูพิคาชู Red นะฮะพิคาชู Red ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยจะอยู่ในกิจคืนของ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟนอกจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นคาแม็กนะครับผมนี่ใครอยากได้พิคาชู Red นี่ผมจะบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มนะฮะนี่ครับใช้เศษชิปนะครับแลกได้เห็นไหมนี่โคตรดี ดูดิ คือไอเนี่ยมันได้เป็นตัวไปเลยนะครับ เจ็ดร้อย เศษเอง นะครับ เจ็ดร้อย เศษได้หนึ่งตัวเนี่ย ลิซาดอนนะครับ ปกติต้องเติมเงินใช่ไหมเซิร์ฟไทย เซิร์ฟนอกแลกได้เลย นะครับ ลิงไฟก็เหมือนกันนะครับ ลิงไฟก็แลกได้เลยครับ เจ็ดร้อย เศษ นี่เซนิกาเมะใส่แว่น ปกติต้องเติมเงินใช่ไหม นี่เศษชิปทองแลกได้เลยนะครับ รวมถึงพวกอ่าบัตรมิตรภาพด้วยนะครับ แล้วก็พวกอ่า บัตรขนส่งนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยหนังสือการ์ดอนอาวุธอ่าอุปกรณ์เก่าใช่ไหม ก็มาแลกเป็นหนังสือธาตุไฟได้ เศษชิปใบมงใบแม็กได้หมดเลยตรงนี้ ต่อมาครับก็จะมีกิจอื่นๆอีกนะครับ ก็เป็น กิจอ่าปะทองนะครับ แล้วก็นี่เลยรีเซนนิสัย อันนี้จะเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวตีกายภาพก็เป็นสตรับบอลนะฮะสตรับบอลกับเชียฟู แต่ถ้าเป็นตีเวทนะครับ จะเป็นโมเดสกับไทมิสนะครับตรงตรงนี้ ต่อมาครับก็มีกิจเพิ่มเติมนะครับ นี่จะเป็นกิจ ซี เอ็ม ซี นะครับ Lucky Lot นะฮะ ซี เอ็ม ซี เนี่ยอุปกรณ์จะเหมือนกับเซิร์ฟไทย ก็จะให้เราหมุนฟรีหนึ่งครั้ง อ่ะได้ตุ๊กตามานะครับ ก็คือได้ล่างสุดเลยจะมี ตุ๊กตาเวโอนะครับ ผลไม้ห้าร้อย บัตร อี พี หนึ่งร้อย แล้วก็ หินดีสายฟ้า สิบสอง ก้อน ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นลูกโป่งกล่อง ประดับสีทอง ใบแม็กแปดสิบ ดิสกิลทอง สิบ ชิ้น อัพขึ้นมาหน่อยนะครับ เศษชิปทั่วไป หนึ่งพัน อันนี้โคตรดีนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งฟาร์ม ตัวปั๊มแซดเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ดิสทองอีก สิบ รางวัลใหญ่นะครับก็คือนี่ Crystal Star นะครับ จะเป็นไอเทมนะครับ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกดาวปรารถนาเนาะตรงนี้ ต่อมานะครับ Lucky Snatch นะฮะ นี่ตัวนี้ก็ มาหมุนได้นะครับ รางวัลใหญ่นะฮะ จะเป็น Shadow Lugia นะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ย น้ำยาทองคำ หินรีสายฟ้า อุปกรณ์หินสีสีเนี่ย เอาไว้อัพเครื่องประดับได้ เศษชิปทั่วไปก็มีนะครับ ตัวเบอร์รี่ก็มีนะครับ ใบแม็กนะครับ แล้วก็ตัวอัพดาวปรารถนาก็มี นะครับ รางวัลใหญ่เป็น Shadow Lugia กับร่าง Master Shadow Lugia มันจะมาสลับกันกับ Mewtwo นะครับ Dark Mewtwo X นะฮะ จะมาสลับกัน นะครับ กิจกรรมโคตรเยอะนะครับ นี่ไม่หมดอีกอะ อ่ะ ต่อมา Resource Recovery นะฮะ ก็ฟื้นฟูทรัพยากรนะครับ ก็เป็นพวกพลังกาย เก้าร้อย พลังกาย เก้าร้อย เพชร ได้โคตรเยอะนะฮะ อ่ะ ถัดไปครับก็เป็น ในส่วนของนี่เลย Miracle Exchange นี่ที่ผมบอกนะฮะ Miracle Exchange ครับ ก็ ดอกกุหลาบสีเหลือง ดอกกุหลาบสีชมพู ดอกกุหลาบสีฟ้า สามารถแลกได้บ้างครับ แถวแรกเลย แลกใบแม็ก สี่ร้อย ใบ จำนวนคือตามนี้เลยนะ ผมจะไม่ได้อ่านจำนวนนะฮะ แลกบัตรฟักไข่นะครับ นี่ แล้วก็แลกเหรียญสัตว์ขี่วิลิซิออนได้นะครับ โคตรเท่ แล้วก็สัตว์ขี่ทาราคิออนนะครับ อ่ะ ถามว่าดูตรงไหนล่ะ นี่สัตว์ขี่มันสามารถแลกได้จากตรงนี้ เนี่ย เมาส์สกินเห็นไหม เนี่ยเราต้องมี Mount Skin มาแลกนะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ยสัตว์ขี่ทาราคิออนต้องมาแลกอย่างนี้ อ่ะต่อนะครับ ถัดไปนะครับนี่สัตว์ขี่โคบาเลออน และนี่เลย สัตว์ขี่กราดอนนะครับ สัตว์ขี่พิกาชูไดแม็กนะครับ แล้วก็นี่ขัดสัตว์ขี่ แคซิเลียนะครับ สัตว์ขี่นะครับ ตัวอะไรวะเนี่ยแฟชเมาส์นะฮะ อันนี้จะเป็นซันเมาส์นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูทีว่าคืออะไรมูนเมาส์ และนี่เลยนะครับ อ่า เอามาแลกเป็นโปเกบอลนะครับ ตัวโปเกบอลได้ อันนี้จะไว้ใช้เพิ่มค่าพลัง นะครับ มีทุกอันเลยนะครับ มีโปเกมอนทุกชนิดนะฮะ เนี่ยไม่หมดเลยนะครับ เยอะมากนะฮะ อันนี้จะเอาไว้แลกเป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา แล้วก็นี่เลย นี่ตุ๊กตาเห็นไหม โฮโอธรรมดาโอแฟลตอะไรต่างๆ กราดอนธรรมดา กราดอนแฟลต ไซเลบงไซเลบี เชสปิน พิกาชู นะครับ ธรรมดาและแฟลต มีทุกอย่าง เนส เนิร์ส ครบเลยนะฮะ ดูดิ มีหมด แล้วนี่เลยนะครับ เทพเข้าแล้วนะฮะ มาเกียน่าจิตวิญญาณครับ เนี่ยใช้สีเหลือง สามสิบ สีแดง สามสิบ นะครับ สีฟ้าอีก หนึ่งร้อย ก็แลกได้ หนึ่งร้อย เศษ แลกได้สองครั้ง เพราะว่ามันจะต้องรวมให้ได้ สองร้อย เศษ แล้วก็แลกออกมา ร่าง master ก็เหมือนกัน แล้วนี่เลยมิวทูกรอกก็มาเหมือนกัน นะครับ ร่าง master ด้วยแล้วก็ตัวโทเทนเจม แล้วก็อุปกรณ์นะครับ อัพ Next Gen Armor ด้วย ใช้เพชรซื้อนะครับ ห้าร้อย เพชรได้ สิบ ชิ้น เอาไปทำเป็นร่างหนามนะฮะ ตรงนี้เนาะ และนี่เลยยังไม่พอครับ มีตัวที่หนึ่งใช่ไหม มาเกน่าจิตวิญญาณ ตัวที่สองมิวทูเกราะ นี่ตัวที่สามเป็น นาริสมิลาด แถมยังไม่พอครับ ตอนที่ เอนเต้ผีนะฮะ ยังไม่พอครับ ปูเทล่าโครงกระดูก แล้วก็ยังไม่พอครับ อ่า ตัวอีวาคริสตัล เบ็ดเสร็จแล้วมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สามตัว สี่ ห้า มาทั้งหมด ห้า ตัวเลย โคตรเยอะนะครับ โคตรเยอะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ตัวสี่ไม่ใช่ห้า โอ้โห โปเกมอนเทพนะครับ ถ้าหกตัวเนี้ยปกติมันจะใช้เศษชิปทั่วไปแรกนะครับในเซิร์ฟไทย แต่ว่าเซิร์ฟนอกเนี่ย จัดดอกกุหลาบมาแลกให้เต็มที่นะฮะ นอกจากนี้ครับก็ เศษสองเศษ อย่างละหนึ่งเศษเนี่ยก็แลกเป็นใบแม็กซ์ได้นะครับ นี่แล้วก็เอา อ่ากุหลาบฟ้ามาแลกเป็นกุหลาบเหลืองกุหลาบแดงได้ ซึ่งกุหลาบฟ้าเนี่ยมันจะ drop ง่ายกว่านะตรงนี้ อ่ะสรุปเลยแล้วกันมีอะไรบ้างวันนี้โคตรเยอะเลยนะฮะ อ่ะหลักๆเลยนะครับ ก็มีพวกกิจดอกกุหลาบ กาชาคืนเพชร ถูกไหมกาชาคืนเพชรนะฮะ แล้วก็ Happy Exchange จะเป็นพวก อ่าอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งโอเคมันก็จะวนลูปเนาะ แล้วก็ ในส่วนของ ซี เอ็ม ซี แล้วก็ตัวลัคกี้ตรงนี้นะครับ ตัว Shadow Lugia แล้วก็นี่ครับ กิจมิราเคิลแลกไอเทมนะครับ แลกพวกอ่า สัตว์คีนะครับ แลกพวกบัตรโปเกบอล บัตรตุ๊กตา แล้วก็โปเกมอนเทพเข้าหกตัวนะตอนนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองกันสักนิดนึงว่า มันจะ drop ดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยว drop จากอุปกรณ์ก็ได้อย่างเงี้ย ต้องดูว่ามัน drop หรือเปล่านะ มันก็มันจะมี rating rate up ในการ drop ของมันอยู่แล้ว เนี่ย drop อยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันครับรบกวนทุกๆคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ